อืม
เดินต้องเอา ไม้เท้า
ถ่ายรูป
อืม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย ยาย
มา
ยายอะไรนะชื่อยาย
ยายเสมียน
ยายเสมียนเนาะ
ว่องไว
ว่องไวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
ก็
กี่
67
69
โอ้ 60 69แล้ว
69
69
เนาะอืม
69
67
ไปตรวจ ล่าสุดคือมีเบาหวาน
สุดไอครั้งแรก
ความดัน โอ้ครั้งแรกเลยใช่ไหมอืม
ตอนท้าย บอกว่าลดแล้ว
อืม แล้ว ขามันเป็นไงแป๊บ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 เหมือนอะไร
เ
เข็มทิ่ม
อะไรมาทิ่มเลย
หมือนคนที่เขาไปจิ้มปลาไหล
อ๋อ
ตอนนอนคืน
นอนกลางคืนใช่ไหมมันจะ
แต่อยู่ธรรมดางี้มันก็เจ็บแค่เจ็บทั่วไปเลย
อ่า อ๋อ
เจ็บเอว
ครับผม เจ็บเอวด้วย อืมอืม
ถ้าตำน้ำพริกทำกับข้าวอะไรเนี่ยให้หลาน
อืมอืม
ดึงมือถึงจะลุกได้
อืมอืมอืมเนาะก็ต้องค่อยๆลุก อ้าว
คอยลุก
แล้วก็คุณพี่อีกคนนึง ชื่ออะไรนะฮะ
ยาย
ชื่อ จริงชื่อเล่นก็ได้แล้ว
เออชื่อเล่นก็ได้เอา
เออชื่อเล่นชื่อเล่นครับ
ชื่อยายปุ๋ย
ยายปุ๋ยเนาะเออมันเป็นยังไงบ้างครับอาการ
จ้ะ ก็ชาปวดตามเส้นหรือถึง
อ๋อข้าง
ระบบอาจจะ
ข้างขวา ข้างขวาใช่ไหม
จ้ะ
ข้างขวา
ทางขวา
จ้าจ้า
อ๋อ
เป็นข้างเดียวบอก
อ๋อมันชาอืม
จ้ะ
ไออันนี้ก็เหมือนกันเด้อเหมือนกับขี้โคลนเปื้อน
อืม อ๋อ
หนักอยู่
เท้า
หนัก
เออมันเหมือนมันหนักๆใช่ไหม
หนัก
อืมอืมเอาลองดูครับผม
มันเหมือนอะไรเปื้อนอย่างนั้นแหละ
อืมรู้สึกเนาะรู้สึกได้เนาะ
รู้สึก
อืมเป็นโรคซับจางด้วยหรือเปล่าครับผม
จับไม่จ้างหรอกค่ะ
<laughs>
จับไม่จ้างหรอกจ้า
ผม ผม ผมว่าโรคซับจางเรื้อรัง
ไม่เด้
<laughs> มาคุยกับป๋าแล้ว ป๋าเดือย
ว่าไปอะไร
<laughs> เออเป็นไงบ้างป๋ากินไปแล้วเมื่อคืน
ก็ค่อยๆดีขึ้น
อืม
ที่ เมื่อคืนตอนกินที่แรกก็
เออ
มันมึน
โอ้มึนหัว
แบบมันมึนหัว
อื
ครับ
ม
ตอนนี้ก็
เออ
ตอนเช้ามาก็รู้สึกว่าหายเลย
โอโอโอเคเลยเนาะ
สดใส
แบบมึน
เช้ามาก็สดใสหาย
อืม
ลุก
อืม
ลุกทีแรกลุกมาเนาะหลังจากสวดมนต์เสร็จทีนี้นอน
อืม อืม
นอนปุ๊บ ปวดฉี่
โอ้
ลุกมา
เออ
มันก็มีอะไร
โอ้เหมือนกับหนัก
ทีนี้มันหนักๆอ่ะ
หนักหนักๆท้ายทอยเนาะอืมอืม
ครับครับ ว่าพอตอน
อืม
นั้นเข้าก็ตอน ลุกครั้งที่สองไม่เป็นไรเลย
อืม อืมพอได้เนาะ
ลุกครั้งที่สอง
อืมอืมเอา ก็เลย
เช เยอะ
ก็เลยบอกยาย
บาทนั่นนะครับ
อ๋อบอกกับคุณพี่
ต่อนะครับ
อืมป๋าเดือยเนาะ
ครับ
อืมอ่ะคุณยายเป็นไงบ้างคุณยายกินไปแล้ว
โอ้สบายมาก
เออ <laughs> เป็นยังไง
กินไปมันก็สบายเนาะ
เออเออ
มันหายปวดหายอะไร
อ๋อ
เวียนหัวก็ไม่เวียนหัว
ไม่เวียนใช่ไหมอืมอืม
นี่จ้องว่าจะบัดชา
แกก็ไปแนะนำว่ายาย
แช่เย็นแล้วป่ะ
แล้วก็
ปุ๋ยจะเอาไหม
อืม
แช่
บอก
โอ้แช่เนาะป่าเนาะอืมอืม
แช่ก็ครับตอนนั้นก็
อืม
แช่ไว้แหละ
ท่านก็ให้แช่ไว้แล้ว
อืม โอ้แช่ไปเลยแพ็คหนึ่งอืม
จ้ะ แช่กินอร่อย
คือถ้าขวดสองขวดเนี่ยมันยังแต่ แรกๆมันเห็นแล้วแหละครับ
ครับ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าอยากให้มันต่อเนื่อง ที่อยากให้กินกันเนี่ยนะ
พอกินเนาะพอกิน
อืม อืม
ไอ้คืนแรกเนาะ
อืม
โอ้ยท้องมัน
ปั่นป่วนเลย
ปวดมันหมุนยังไงไม่รู้หรอก
มวน
อ่าฮะมันไล่
เนาะ
มวนท้อง
จ้ะ พอ
มวนท้อง
เออ
พอ
យើងអាជៀន តិច វិញ
พอหายก็หายเลย
เออเออเออ
អមរឿយគេថា
ผมมันกระทืบผมเป็นอาทิตย์เลย
រ៉ា
ซัดไปทีละสามขวด
រ៉ាន អមស្ល
<laughs> สามวันละสามขวด
អមរឿយ គេថា
เช้า
อ่า
អួត តនាង
เที่ยงเย็น
ครับ
អម
อืม
เออ
កលាំងដងអម ទៀត
อืมอืมอืม
កលាំង
ตอนนี้ปวดมันปวดเนาะยายน้องนันมันปวดขาใช่ไหมตอนนั้น
จ้ะ จ้าเฮ้ยปวดขาแต่กินยาไปแล้วมันก็หาย
อ๋อ
เบาๆ
เออมันก็เบาเบาลงเนาะอืมอืมอืมเอา
มันเบามันเบา จ้ะ แต่ก่อนก็ปวดอย่างนี้แหละปวดมา
เออ อืมอืมกินน้ำตามเยอะๆเนาะ
จ้ะ
ครับผม เออเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้เนาะ